สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง เป็นความสงสัยขี้สงสัยของเรา มีวันได้นั่งรถไปกับพี่สาว แล้วก็เจอ เจ้าตุ๊กตายางตัวป้องอ้วนเลย ที่เขาแต่งไว้ตรงหน้ารถ พวกพี่ๆนัก สิงรถบรรทุกทั้งหลายเขาจะติดกันไว้เต็มเลย สงสัยว่า เอ๊ะเขาติดไว้ทำไมนะ พี่สาวสงสัยขึ้นมา แต่เราน่ะสงสัยมานานแล้ว แต่ก็ทิ้งความสงสัยไว้เฉยๆ โดยไม่ได้ค้นหา เมื่อพี่สาวมาตอกย้ำความสงสัยตรงข้อนี้อีก ก็เลยต้องค้นหากันละค่ะ ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ หรือเขามีมา ตกแต่งเพื่ออะไร แต่ส่วนมากเราจะเห็นที่บรรดาพวกสิงรถบรรทุกนะคะ ที่เขาจะมีติดแม่ โหบางคันเนี่ย ติดเป็นสิบสิบตัวเลยก็มีบางคันก็ไม่กี่ตัว จะเป็นตุ๊กตาสีขาวสวยเลย เป็นแบบเหมือน เป็นตุ๊กตาอ้วนป้องเป็นป้องเลยอ่ะ ดูแล้ว แต่เวลามองกลางคืนเนี่ยก็แปลกนะ มองถ้าตัวไหนมันมีแสง มองไกลๆแล้วก็พาสยองเหมือนกัน เหมือนกับเหล่าบรรดา ตุ๊กตาเขาเรียกอะไรนะ กุมารทอง หรือพวกวิญญาณเกาะมาเต็มหน้ารถเลยนั่นสำหรับพวกสยองกลัวผีก็จะคิดกันไปอย่างนั้น แต่บางคนก็มองว่ามันก็เป็นศิลปะที่สวยดีนะ จึงทำให้เราต้องค้นหาว่าทำไมพวกพี่ๆสิงรถบรรทุกเขาถึงต้อง ติดไอ้เจ้าตุ๊กตาตัวนี้ขึ้นมาค่ะ และเราก็คิดว่าไอ้ความสงสัยเนี้ยหลายๆคน ก็ต้องสงสัยเหมือนเรากันละค่ะ ว่าเวลาเห็นเจ้าตุ๊กตาป้องอ้วนตัวขาวเป็นป้องเลยเนี่ย มันอยู่ตรงหน้ารถสิบล้อเนี่ยเขาติดไว้ทำไม ก็ ในความช่างสังเกตและขี้สงสัยก็เลยไปค้นหามา สำหรับรถบรรทุกอะที่มักจะติดตุ๊กตาเจ้าตุ๊กตายางตัวป้องอ้วนเนี่ยเลยนะ หรือเขาเรียกว่าตุ๊กตามิชลิน บางคนอะก็คือติดมากมายเลย จนทำให้รู้ว่าทำไมถึงต้องติดแบบนี้ทำไมก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องติดแบบนี้ด้วย เลยพากันมาแก้ความสงสัยสักทีว่าจริงๆแล้วสาเหตุที่ทำให้เราพี่สิงห์รถบรรทุกติดตุ๊กตามิชลินไว้ที่รถ มันคืออะไรกันแน่นะ ตุ๊กตาเนี้ยก็คือมันเป็นตุ๊กตายางป้องอ้วนเนี่ย มันเป็น มัสคอตของบริษัทมิชลินเป็น บริษัทของผลิตยางของประเทศฝรั่งเศสมันผลิต เปิดตัวมาเมื่อปี 1894 ซึ่งเป็นมาสคอตที่มีอายุการใช้งานนานที่สุดกว่า 129 ปีมาแล้ว แล้วก็มีคำอธิบายว่าพวกพี่ๆสิงห์รถบรรทุกเขามีไว้เพื่อ บอกถึงฐานะเจ้าของรถนะเพราะว่าเจ้าตุ๊กตาเนี่ยก็มีราคาค่อนข้างไม่ธรรมดานะเพราะว่าบางเจ้าก็ได้แถมมาจากการซื้อยางซึ่งยางรถบรรทุกก็เส้นหนึ่งก็เป็นหลักหมื่นอยู่ แล้วก็เริ่มต้นถ้าเกิดว่าอยากจะตกเอาหาซื้อแบบตกแต่งก็ ตัวหนึ่งก็ตั้งต้นอยู่ที่800ขึ้นไปจนถึง หลักพันหรือหลายๆพันซึ่งถ้าเป็นตัวหายากหรือ limited ก็จะมีราคาที่สูงขึ้นไปอีก เปรียบเหมือนว่าเป็นของสะสมของคนรวยและของพวกพี่ๆสิงห์รถบรรทุกที่มีฐานะหรือมีความรวย ของเจ้าของรถเชียวละมันก็เป็นศักดิ์ศรีความภูมิใจของเหล่าสิงห์รถบรรทุกเลยทีเดียวนะคะเนี่ยก็เป็นความรู้ที่ว่า เจ้าตุ๊กตายางป้องอ้วนขาวๆที่ติด หน้ารถบรรทุกทั้งหลายเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงก็ มาเจอ คนขี้สงสัยเหมือนกันก็เลยไปค้นหามาแล้วเราคิดว่าความ รู้ที่เราได้มาเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก็อาจไปเฉลยความสงสัยของพี่ๆหลายคนที่ได้แวะเข้ามาฟังเรื่องราวตรงนี้นะคะว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงติดตุ๊กตายางป้องอ้วนเป็นแบบสีขาวๆจิ้มลิ้มเลย นั่งอยู่ตามหน้ารถบรรทุกตอนแรกๆเลยที่ผู้เล่าเองเห็นเนี่ยมองตอนกลางคืนน่ะบางทีสวนกับพวกรถบรรทุกเนี่ยบางทีก็สยองแหววๆเหมือนกันแบบคิดไปเองอะเนาะเพราะบางตัวมันเรืองแสงมันมีแสงมองไกลๆแล้วคิดว่าบรรดาเหล่า พวก <laughs> กุมารทองหรือว่าพวกอะไรสิ่งลึกลับมันนั่งเกาะกันเต็มหน้ารถแต่พอมาใกล้ๆมันก็น่ารักดีนะนี่ก็เป็นเรื่องราวอีกอย่างหนึ่งที่ไปเจอมา กับเรื่องราวของ ตุ๊กตายางหน้ารถบรรทุกค่ะ และก็ขอให้มีความสุขกับการ รับฟังเรื่องราวที่เราเก็บตกเอามาเล่าให้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะที่รับฟังกันมายันจบ สวัสดีค่ะ